สวัสดีตอนเช้าครับ ผมแสบซ่านะครับ วันนี้ผมจะพามาดักปลาซิวครับผม เหมือนเดิมครับ ไปครับ ไม่ต้องลงน้ำครับ เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นครับ รอบแรกครับ ติดไม่เยอะครับ เดี๋ยวเราย้ายที่ใหม่ครับผม ลงใหม่นะครับ ผมเห็นมันลอยหัวเยอะเลยครับลอย ลองลงดูอีกทีตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นครับผม รอบสองพอได้ครับผม ตัวมันใหญ่ครับ ตาข่ายผมมันถี่ไปหน่อยครับ ตัวใหญ่มันเด้งหมดครับผม ขอแกะก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยๆก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาซิวเยอะหรือเปล่าครับผม สรุปครับผม พอได้ครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับ พอกินครับผม ก็ ขากลับก็เลยยกรอบ ดูครับปลาสลิดเข้าครับ ปลาสลิดตัวใหญ่กันเลยครับ ได้ปลาสลิดมาอีก หกตัวครับผม ได้กับข้าวแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ